เมื่อวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา พิธีเปิดโรงทานจัดทำอาหารแก่บุคลากรทางการแพทย์ ผู้ปฏิบัติงาน และผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ที่พักรักษาตัวตามโรงพยาบาลสนามจังหวัดลพบุรี ณ วัดเสาธงทอง พระอารามหลวง ตำบลท่าหิน อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี โดยมีพระเดชพระคุณเทพเสนาบดี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ประธานในพิธี พร้อมด้วยพระเดชพระคุณ พระราชวิสุทธิประชานาถ วัดพระบาทน้ำพุ พระครูจริยาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอจังหวัดลพบุรี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเสาธงทอง จังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส
พระครูสิริ จริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีและพระเถรานุเถระทุกรูปที่เคารพอย่างสูงครับ กับเรียนผู้บริหารโรงพยาบาลท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีท่านวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี ท่าน หัวหน้าส่วนราชการผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานตลอดจน พี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ
นางสาวอังสุมาริน จุธาจินดาเขต ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี พร้อมทั้งคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี คณะสงฆ์อำเภอเมืองลพบุรี คณะสงฆ์วัดเสาธงทอง สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี ตลอดทั้งอุบาสกอุบาสิกา พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรี ให้การต้อนรับและกล่าวรายงาน โดยนางสาวอังสุมาริน จุธาจินดาเขต ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี
บุคลากรทางการแพทย์ ผู้ปฏิบัติงานและผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่รักษาตัวตามโรงพยาบาลสนามจังหวัดลพบุรีในวันนี้ ความเป็นมาของโครงการเนื่องจากสถานการณ์การแพร่
สำหรับความเป็นมาของโครงการเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในรอบที่สามนี้ ทำให้มีการแพร่ระบาดอย่างกว้างขวางและรวดเร็ว พี่น้องประชาชนรวมถึงพระสงฆ์ต่างก็ได้รับผลกระทบและความเดือดร้อน สร้างความเสียหายแก่ภาคสังคมเศรษฐกิจและขวัญกำลังใจของประชาชน ด้วยเหตุนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประมุขสงฆ์ไทยพระองค์ท่านทรงมีความห่วงใยแก่ประชาชนซึ่งมีพระดำริให้วัดที่มีศักยภาพให้ความร่วมมือกับทางส่วนราชการสนับสนุนทำอาหารช่วยเหลือประชาชนบริการอำนวยความสะดวกให้ในการฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายและเปิดพื้นที่บริเวณวัดอำนวยความสะดวกแก่ทางราชการที่พึงประสงค์ใช้สถานที่ของวัดอย่างเต็มที่
การแพทย์ ทั่วไป เก้า โดย คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีนะครับและคณะอำเภอเมืองลพบุรีวัดพระบาทน้ำพุ
ในการนี้ทางคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีซึ่งมีพระเดชพระคุณพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีพระราชวิสุทธิประชานาถเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ คณะสงฆ์อำเภอเมืองลพบุรีวัดเสาธงทองพระครูจริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีและส่วนราชการประชาชนทุกหมู่เหล่าอุบาสกอุบาสิกาชุมชนชาวตลาดเทศบาลเมืองลพบุรีรับสนองพระราชดำริของสมเด็จพระสังฆราชได้ดำเนินการเปิดโรงครัวโรงทานจัดทำอาหารเพื่อนำไปมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชโรงพยาบาลอนันทมหิดลและโรงพยาบาลท่าวุ้งโดยจัดทำเป็นอาหารบรรจุกล่องวันละห้าร้อยกล่องโดยอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงลพบุรีจะเป็นผู้มารับส่งในแต่ละวันจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV.online บริหารงานโดยดร.อเนกพันธุรัตน์นพรัตน์ทองแก้วถ่ายภาพไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว
ที่นะครับในโรงพยาบาลสมเด็จสังฆราชนะครับโรงพยาบาลท่าวุ้งนะครับแล้วก็มูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับ
รายงาน
อนุโมทนาบุญขอบคุณแก๊งนางฟ้าแม่ครัวคนสวย
รัตนสูตร สวดรัตนสูตร
ตัวแอลกอฮอล์เมื่อกี้ตักแตงโมมา